เชอร์รี่สดๆจากต้นเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า เชอร์รี่พันธุ์สีเหลืองนะคะ มันจะบ่แดงเด้อพันธุ์นี่ แต่ว่าก็หวานแซ่บ เห็นไหมคะ ก่อนที่แอลจะกินจะเก็บนะคะ แอลขออนุญาตลูกค้าแล้วนะคะ อันนี้คือเชอร์รี่อยู่บ้านลูกค้าจ้า สวัสดีจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกินร้อยจ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้แอลมาเฮ็ดงานเนาะ มาเฮ็ดงาน อันนี้ก็ลูกค้าประจำของแอลนะคะเฮ็ดงานแต่ละที่เนาะ กะ บางบ้านก็มีเชอร์รี่ บางบ้านก็มีแอปเปิลบางบ้านก็มี recurrent นะคะก่อนที่แอลจะกินจะเก็บอีหยังเนาะจ้าเนาะแอลขออนุญาตลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าอนุญาตแล้วเนาะ มื้อนี้แอลก็จะได้กิน เชอร์รี่ สดๆจากต้นเลยจ้ะ หลายคัก หวาน แซ่บ ลูกค้าเพิ่นบ่กินนะ ลูกค้าบ่เก็บเลยแหละ กินเสร็จแล้วจังไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ ดกมากเลยจ้ะ เชอร์รี่นี่ก็ดีนะ กินเป็นยาก็ได้จ้ะ น่ากินน่ากิน ต้นเตี้ยๆ <coughs> บ่ต้องใส่บันไดเก็บ กินก่อนจั่งเฮ็ดงาน บ่ต้องใส่บันได นั่งกินเลยจ้ะ กินเสร็จแล้วก็เฮ็ดงานต่อไป ทุกปีจ้ะ ทุกปีเลย ดกทุกปีเลยต้นนี้ บ่ต้องใส่บันไดปีนเด้ พู้นแล้ว
Süßkirsche schmecken wunderbar.
Ja, ne?
เฮ็ดงานเสร็จแล้วก็เก็บสตรอเบอรี่นะคะ เออบ่แม่นเฮ็ดงานเสร็จแล้วก็เก็บเชอรี่นะคะบ่แม่นสตรอเบอรี่โอ้ยมันฮ้อนมันฮ้อนลำผิดตอนจำเบื่อนจ้านะคะ Schmeckt dir gut นะ
Süßkirschen, wunderbar.
Süßkirsche เนาะเชอรี่หวานค่ะ เชอรี่นี่จะมีสองชนิดนะคะ ชนิดหวานกับชนิดเปรี้ยวเนาะชนิดเปรี้ยวนี่มันจะเป็นหน่วยน้อยๆนะคะ
Sehen zwar nicht so reif aus, aber sind ganz süß.
Nee, das sind gelb, das sind Gelbkirsche.
Richtig.
Bitte lächeln.
Ja, wunderbar. Wir lassen ja alle ab beim Ernten mit ja nicht.
นี่นี่โอ้ยอุปกรณ์ในการเก็บเชอรี่เพิ่นได้นั่นหมวกเพิ่นได้เพิ่นเอาใส่หมวกจ้ะเก็บไปเพาะกินนะคะ เฉพาะกินเนาะบ่เก็บไปหลาย So faul.
Das merkt man schon mehr abpflücken. Wenn sie dir entgegenkommt, dann geht nicht.
โอเค Sehr warm.